ก่อนจะเริ่มเรียนกันในวันนี้เด็กๆไป warm up โดยการเต้นกับครูอ้อม ครูเจี๊ยบ และครูกุ้งกันก่อนเลยนะคะ
ค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำค่ะคือเต้นแล้วหยุดการเต้นแล้วหยุดเนี่ยเด็กๆจะเต้นด้วยท่าแบบไหนตามใจชอบของเด็กๆได้เลยค่ะถ้าเพลงมาเต้นได้เลยค่ะแล้วก็เพลงหยุด stop หยุดนิ่งแข็งเป๊กเป็นก้อนหินเลยนะคะเพลงมาค่ะโอเคแล้วมีให้เด็กๆได้เลือกนะคะว่าจะเต้นตามคุณครูคนไหนชอบคุณครูคนไหนชอบท่าแบบไหนเต้นตามได้หรือจะคิดเองก็ได้นะคะเด็กๆพร้อมแล้วนะนะเพลงมาแล้วไปกันเลย
เจ้ามีเขาอยู่แล้วยังดึงอ้ายเข้าไปหาอ้ายคนนอกสายตาเจ้าบ่แค่บ่สนอ้ายคนใจง่ายที่เจ้าบ่รู้ตนเบื่อนำคำบอกคนเฮ็ดให้เฮาเปลี่ยนไป เจ้ามาเฮ็ดให้รู้สึกดีแล้วก็ย่างหนีไป เจ็บแท้นอใจอ้ายอยากถอยคืนกลับมา ใจมันพังไปเบิดแล้วเหตุใดแค่เหลือใจเจ้าของ ขวาตัวที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแกงมาลองมาแนงมาปะลองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเจอขวาตัวที่เขาไปมะลิงกิงกองสารน้องกองแกงมาแนงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเจอปานเป็นผีบ้าเว้าหลายก็พอเจอตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็เพิ่งสิเคยเจอ บลองกองแกงระนอใจอาย ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแกงมาน้องมาแนงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกองสารน้องกองแกงมาน้องมาแนงมาปะลองปองแปงงองแง งงองแงงในชีวิตเธอ ปานเป็นผีบ้าเว้าหลายกะพอเธอ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็เพิ่งสิเคยเจอ มาลองกองแกงแทนอใจอาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาล สาม ทุกคนเลยนะคะ คลาสนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ เจ็ด ของคลาสเรียนดนตรีคีย์บอร์ดออนไลน์แล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะ พี่ชามก็อยากจะทบทวนนะคะ ว่าเด็กๆจำได้ไหมว่าตัวโด ตัวเร ตัวมี ตัวฟา และตัวซอนอยู่ตรงไหนของคีย์บอร์ดค่ะ เอาค่ะ ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ชามขอเสกคีย์บอร์ดของพี่ชามขึ้นมาก่อนเลยนะคะ อ่า ทุกคนดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มันจะมีคีย์สีดำและคีย์สีขาวค่ะ แบบที่เราทราบกันอยู่แล้วนะคะ คีย์สีดำสองตัวนะคะ เราหาก่อนอยู่ไหนเอ่ย หาคีย์สีดำสองตัวนะคะ และตัวโดจะอยู่ข้างหน้าของคีย์สีดำสองตัวค่ะ ไปต่อเลยนะคะ เด็กๆเก่งแล้ว ตัวต่อไปนะคะ ติดกับตัวโดเลยคือตัวเรค่ะ ตัวเรอยู่ระหว่างกลางของคีย์สีดำสองตัวค่ะ และตัวที่ติดกับตัวเรนะคะ คือตัวมีค่ะ ตัวนี้เลย อ่า ต่อเลยนะคะ ตัวฟา ตัวฟานะคะ ก็จะอยู่ข้างหน้าตัวสีดำสามตัวค่ะ เด็กๆลองหาดูนะคะว่าตัวสีดำสามตัวอยู่ตรงไหนบ้าง ตัวฟาก็จะอยู่ข้างหน้าตัวสีดำสามตัวค่ะ ในวันนี้นะคะ เรามาทำความรู้จักกับตัวซอนกันค่ะ ตัวซอนก็จะอยู่ข้างๆกับตัวฟาเลยค่ะ นะคะ ตัวนี้เลยอ่ะถ้าสมมุติว่าเด็กๆวางนิ้วโป้งไว้ที่ตัวโดนะคะ ก็จะไล่มาเลยค่ะ นิ้วโป้งเป็นตัวโด อ่ะมือขวานะคะ นิ้วโป้งตัวโด นิ้วชี้เป็นตัวเร นิ้วกลางคือตัวมี นิ้วนางคือตัวฟา และนิ้วก้อยคือตัวซอนค่ะ สำหรับเด็กๆอนุบาลสามนะคะ วันนี้พี่ชามีเกมมาให้เล่นค่ะ เด็กๆรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ตัวโด ตัวเร ตัวมี ตัวฟา และตัวซอนนะคะ เมื่อกี้ได้ทบทวนไปเรียบร้อยแล้ว สำหรับวันนี้นะคะ พี่ชามก็จะให้โจทย์เด็กๆค่ะ เอามือขวาขึ้นมานะคะ มือขวาขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็วางนิ้วโป้งมือขวา พี่ชามเป็นกระจกให้เด็กๆนะ วางนิ้วโป้งมือขวาไว้ที่ตัวโดนะคะ แล้วก็ไล่มาเลย โดเรมีฟาซอนนะคะ พี่ชามจะบอกให้เด็กๆกดค่ะว่าอ่ะสมมติพี่ชามบอกว่ากดตัวโด เด็กๆกดตัวโดนะคะ พี่ชามบอกว่ากดตัวฟา เด็กๆกดตัวไหนคะ นิ้วนางค่ะ กดตัวฟาเลยนะคะ โอเคไหมคะ อ่ะพี่ชามไม่ทำให้ดูด้วย พร้อมนะคะ กดตัวเร เด็กๆกดถูกปะคะ ตัวเร นิ้วชี้นะลูกนะ กดตัวเร อ่ะ ต่อเลยนะ กดตัวซอน ได้ไหมคะ ซอนนิ้วไหนเอ่ย ซอน นิ้วก้อย โอเค กดตัวมี อ่า ตัวมี นิ้วกลางนะคะ โอเค เด็กๆเข้าใจแล้วแหละ คราวนี้ยากขึ้นนะคะ กดโดฟา ตัวไหนเอ่ย โดฟา นิ้วโป้ง นิ้วนาง โอเคไหม ต่อเลยนะ โดมี นิ้วโป้ง นิ้วกลาง โดมี โดซอน อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย นิ้วโป้ง นิ้วก้อย โดซอน ได้ไหมคะ โอเค เก่งมากเลยค่ะ อย่าลืมไปซ้อมกันด้วยนะคะ เรามาทบทวนทฤษฎีดนตรีเบื้องต้นกันหน่อยนะคะเด็กๆ บรรทัดห้าเส้น มีทั้งหมดห้าเส้น เอาไว้บันทึกตัวโน้ตค่ะ ภาษาอังกฤษสัญลักษณ์นี้เรียกว่า G clef ภาษาไทยคือกุญแจซอน เวลาเราเห็นกุญแจซอน เราใช้มือขวาเล่นค่ะ มือขวาภาษาอังกฤษ คือ right hand hand แปลว่ามือ right แปลว่าขวา right hand มือขวา ภาษาอังกฤษสัญลักษณ์นี้เรียกว่า F clef F clef ภาษาไทยคือ กุญแจฟา เวลาเราเห็นกุญแจฟา เราใช้มือซ้ายเล่นค่ะ มือซ้ายภาษาอังกฤษคือ left hand มือแปลว่า hand left แปลว่าซ้าย left hand มือซ้าย ตอนนี้เราไปร้องบันไดเสียงโดกลางถึงโดสูง พร้อมทำสัญลักษณ์มือกับครูอ้อมครูเจี๊ยบนะคะ
โด เร มี ฟา โซ ลา ที โด โด ที ลา โซ ฟา มี เร โด
ตอนนี้เด็กๆทำสัญลักษณ์มือเก่งแล้ว คราวนี้ครูครูจะทำเร็วขึ้นนะคะ ตามให้ทันกันนะคะ
สามสี่
โด เร มีฟาโซ ลาทีโด โด ทีลาโซ ฟา มีเร โด
เด็กๆ คะ เรามาฝึกการขยับกล้ามเนื้อมัดเล็กๆของเรากันนะคะ เรามีทั้งหมดสองมือนะคะเด็กๆ มีสิบนิ้วนะคะสิบนิ้วนะ ในแบบฝึกหัดนี้นะคะเด็กๆ นิ้วโป้งเป็นนิ้วที่หนึ่ง นิ้วชี้เป็นนิ้วที่สอง นิ้วกลางเป็นนิ้วที่สาม นิ้วนางเป็นนิ้วที่สี่ นิ้วก้อยเป็นนิ้วที่ห้า แล้วไล่กลับมา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ต่อไปนะคะ คุณครูจะพูดเป็นนิ้วนะคะเด็กๆ นิ้วโป้ง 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 นิ้วชี้ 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 นิ้วกลาง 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 นิ้วนาง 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 นิ้วก้อย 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 แล้วไล่กลับมา ก้อย นาง กลาง ชี้ โป้ง ต่อไปคุณครูจะพูดเป็นนิ้วหนึ่ง นิ้วหนึ่ง นิ้วหนึ่งนะคะเด็กๆ เริ่มจากช้าๆไปก่อนนะ นิ้วหนึ่ง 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 นิ้วสอง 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 นิ้วสาม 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 นิ้วสี่ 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 นิ้วห้า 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 แล้วไล่กลับมา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ต่อไปจะเริ่มเร็ว โอเคค่ะเด็กๆอีกรอบนึงนะ นิ้วหนึ่ง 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 นิ้วสอง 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 นิ้วสาม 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 นิ้วสี่ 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 นิ้วห้า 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 แล้วไล่กลับมา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ตอนนี้เรามาเรียนเพลงใหม่กันนะคะ อยากจะให้เด็กๆรู้จักกับโน้ตเพลงของเพลงนี้ก่อนค่ะ เพลงนี้มีชื่อว่า Mary Had a Little Lamb หรือในเวอร์ชั่นภาษาไทยเราจะรู้จักกันดีในนามเพลงหนูมาลีมีลูกแมวเหมียวค่ะ
ค่ะเด็กๆครับเราเรียนเพลง Baby Shark ไปเยอะแล้วเด็กๆน่าจะได้กันแล้ว วันนี้ก็เลยจะให้เด็กๆมาเริ่มเพลงใหม่เพลงนี้นะคะเด็กๆน่าจะเคยได้ยินแล้วมันเป็นเพลงที่โอ้โหใครๆก็เล่นได้นะคะตั้งแต่สมัย เด็กๆแล้วนะคะตั้งแต่สมัยคุณอยู่เด็กๆแล้วเคยได้ยินนะคะเพลงนี้ชื่อ Mary Had a Little Lamb นะคะเดี๋ยวให้พี่ชาพูดอีกทีว่ามันสำเนียงเป็นยังไงนะคะแต่ว่า
Mary had a little lamb.
นะอย่างนั้นนะคะโอเควันนี้เรามาอ่านกันก่อนเพลงนี้นะคะมันร้องว่ามีเร โด เรมีมีมี เร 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 มีซอนซอนเด็กๆดูนะคะบรรทัดที่สองเหมือนเดิมอีกแล้วค่ะมีเร โด เรมีมีมี เร เรมีเรโด นี่แหละโอเคครูอยู่อธิบายนิดนึงนะคะ บรรทัดที่หนึ่งกับบรรทัดที่สองเล่นเหมือนกันเดะเลยลูกเพลงนี้นะคะมีแค่ใช้ห้านิ้วเหมือนเดิมแต่บรรทัดที่สองมีแค่เพิ่มมีสั้นๆนะคะ โอเคลองอีกรอบหนึ่งนะคะเพลงนี้เด็กๆดูไปแล้วเด็กๆลองร้องช้าๆเดี๋ยวครูอยู่จะเริ่ม speed เร็วขึ้นนะคะอันนี้ช้าๆก่อนมี เรโด เร มี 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 เร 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 มีซอนซอน มี เรโด เร มีมีมี เร เร มีเรโด บางคนอาจจะได้ยินเป็นมีเรโดก็ได้เหมือนกันหรือเด็กๆจะร้องเป็นมีเรโดก็ได้เหมือนกันนะคะอ่ะเด็กๆพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆร้องคลอไปด้วยเนาะมีเร โด เรมีมีมี เร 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 มีซอนซอน มีเร โด เร มีมี มี เร เร มีเร โด